ทรูปลูกปัญญาขอเชิญชมผลงานการรณรงค์เปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันเพื่อชุมชนของโรงเรียนพระแก้ววิทยา จังหวัดสุรินทร์หนึ่งในสิบทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโครงการค่ายเยาวชนทรูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนพระแก้ววิทยาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โครงการของพวกเราโครงการหนังสั้นเปลี่ยนวิถีค่ะ
แรงบันดาลใจที่พวกเราทำโครงการหนังสั้นเปลี่ยนวิถีนะคะ มาจากปัญหาในหลาย ๆ ด้านของคนในชุมชน บวกกับคนที่ชุมชนนะคะ อ่านหนังสือไม่ได้เขียนไม่ได้ เราคิดว่าหนังสั้นนะคะจะเป็นสื่อตัวหนึ่ง ที่สามารถทำให้คนในชุมชนเข้าใจง่าย และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดพวกเราจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะวิธีการดำเนินงานของเรานะคะ หลังจากที่เราได้กลับจากค่าย เราก็ได้ให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนพระแก้ววิทยาในช่วงพักเที่ยงค่ะ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการของเราว่าโครงการเรามีวัตถุประสงค์อย่างไร นั่นก็คือการเปลี่ยนชุมชนของเราให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นเองค่ะ จากนั้นเราก็ให้เพื่อนๆได้จับกลุ่มเป็นแต่ละหมู่บ้าน และนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนในตำบลพระแก้ว อาทิเช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาการมีบุตรก่อนวัยอันควร ปัญหาการพนัน ปัญหาการทะเลาะวิวาทค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคัดเลือกจาก สิบ หมู่บ้านให้เหลือ สี่ หมู่บ้านก่อน แล้วเราก็นำปัญหามาถ่ายทอดผ่านหนังสั้นค่ะ หลังจากที่เราได้นำหนังไปฉายให้คนในชุมชนได้ดูแล้ว เราก็มีการประเมินผลโดยการให้แกนนำในแต่ละหมู่บ้าน ได้ไปสังเกตพฤติกรรมของคนในหมู่บ้านนะคะ ว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือไม่ หลังจากที่ได้ชมหนังของเรา ผลปรากฏว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น หลังจากได้ชมหนังสั้นของเราค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะที่เราจะทำก็คือเราจะมีการวางแผนนะคะว่าเราจะไปฉายหนังนะคะ ให้ครบทุกๆหมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเราค่ะ
ให้กำลังใจและติดตามผลการตัดสินรางวัลชนะเลิศโครงการค่ายเยาวชนทรูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ทาง True Visions เร็วๆนี้ โครงการโดยกลุ่มบริษัท True ดำเนินโครงการโดย True Visions และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True ปลูกปัญญา